สวัสดีจ้าพี่น้อง channel อังกฤษชนบท Clive and kim มื้อนี้สิพามาเที่ยวป่าพี่น้อง สิพามาเบิ่งอันดอกไม้ดอกหยังเนาะอยู่ในป่านี่ล่ะอันนี้ป่าเห็ดที่เคยพาอันมาเก็บเห็ดแล้วก็เฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้สิพามาเบิ่งดอกไม้อัน หลังจากที่ฝนตกมาสองสามมื้อติดกันพี่น้องเมื่อคืนก็ตกเบิดคืนเลย เบิ่งป่าตอนนี้ก็เปลี่ยนจากอันฤดูใบไม้ผลิเนาะตอนนี้ก็ใบไม้กำลังเป็นสีเขียวๆเห็นบ่เดี๋ยวอีกจักประมาณเดือนกันยาเห็ดก็สิเริ่มออกหลายแล้วอีกเดือนสองเดือนสามเดือนนี่ละมาเบิ่งกันพี่น้องไปเดี๋ยวสิพาไปย่างเล่นพี่น้องไป มาเร็วมาเร็วเบิ่งอากาศ ดีดีหนาวมื้อนี้หนาว ไปจ้าไปย่างเล่นนำกันพี่น้องมาเร็วดอกไม้ป่าจ้าพี่น้องเบิ่งดูสวยๆสีม่วงๆเห็นบ่กำลังออกเลยพี่น้องมาย่างออกกำลังกายเนาะมื้อนี้เนาะเบิ่งเก็บภาพบรรยากาศในป่ามาให้เบิ่งเนาะป่าเห็ดข่อยพี่น้อง เบิ่งดอกไม้พี่น้องจ้าสวยๆเลยเห็นบ่นี่พี่น้อง เบิ่งพุ่มนี่เบิ่งพุ่มนี่ อันบลูเบอร์รี่พี่น้องเห็นบ่หลังจากที่เพิ่นออกข่อยว่าแต่มันยังบ่มีหน่วยพี่น้องเบิ่งพอมาเบิ่งดีๆแล้ว หน่วยมีแต่หน่วยเต็มเลยเดะหน่วยหน่วยน้อยๆเห็นบ่มีแต่หน่วยบลูเบอร์รี่เด้อนี่ลางคนเขาก็เก็บเด้อพี่น้องแต่ว่าหากหน่วยเขาสิบ่ค่อยใหญ่คือแบบว่า คือแบบที่เขาปลูกขายตามในห้างอะเนาะแบบนั้นเขาสิใส่ปุ๋ยใส่หยัง อันนี้ก็เกิดเองตามธรรมชาติพี่น้อง เพิ่นก็สิหน่วยน้อยๆแหน่เบิ่งกำลังงามกำลังเกิดเต็มเลยพี่น้องจ๋าข่อยว่าแต่ยังบ่มีหน่วยเบิ่งหน่วยเต็มอยู่พี่น้อง มีแต่บักบลูเบอร์รี่เด้อนี่ เบิ่งงามงามพี่น้อง เห็นบ่เต็มอยู่กอบักใหญ่เลยหม้องนี้ โอ้ยเบิ่งเจริญหูเจริญตาก็ช่วงนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยคันแม่นหน้าหนาวก็ต้นไม้ก็ตายเบิด อยู่คือเมืองร้างนี่ล่ะข้อยสิเบิ่งพาให้อั่นหมุนกล้องให้เบิ่งรอบๆเด้อจ้าเด้อ เห็นบ่บรรยากาศป่าเห็ดข้อย ปีที่แล้วก็เก็บอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เก็บจนบ่หวาดบ่ไหวเห็ดก็ได้แช่จนเต็มช่องฟรีซเบิด สิพาไปเบิ่งดอกไม้นำมื้อนี้พี่น้อง อันต้นอันนี้ล่ะ นี่เพิ่นมีดอกสีม่วงๆสีขาว สิพาไปเบิ่งจักเพิ่นออกดอกยังดอก เกิดเองตามธรรมชาติเนาะ ไปจ้าพาไปเบิ่งเด้อก่อนนี้ยังบ่มีอยู่ โอ้ยหนาว ฝนคือสิตกทางอื่นนี่แหละพี่น้องมื้อนี้นะ ก็เลยอากาศเย็นๆลมตึงๆๆๆอยู่ โอ้ยบานจังเนาะ เพิ่นทันได้บานอยู่พี่น้องเบิ่ง อุตส่าห์ว่าสิพามาเบิ่งเนี่ยเบิ่งแหน่ นี่ มีแต่ดอกเพิ่นเดะนี่ กำลังสิบานนี่พี่น้อง เห็นบ่ ดอกเพิ่นสิสีม่วง คันต้นเพิ่นใหญ่แรงน่ะเขาสิตัดถิ้มเด้อพี่น้องเด้อ มันสิเกิดแบบว่า แย่งอาหาร อั่น ต้นไม้ต้นอื่นเขาน่ะแหม เขาตัดถิ้ม อันนี้ ปีที่แล้วยังบ่มีเดะ เพิ่งเพิ่งออกปีนี้เด้อพี่น้องนี่ ให้เขาเพิ่งตัดถิ้มแล้วเขาเกิดขึ้นมาใหม่นี่เห็นบ่ เบิ่ง ทันได้บานอยู่พี่น้อง คันบานมันสิเป็นสีม่วง อันจุ่มเป็นจุ่มเป็นจุ่มจั่งซี้เด้อ พู้น อันโตบานทางพู้นมีแล้วเดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่ง อยู่พู้นพี่น้อง ดอกเพิ่นสิสีม่วงงามงามเด้อ แต่ว่าเขาหากบ่อั่นนิยมปลูกไว้ในบ้านดอกพี่น้อง มันสิต้นใหญ่แรงน่ะแหม เบิ่งงามบ่พี่น้อง นี่ ดอกเขาเจ้าสิเป็นจั่งซี้ เห็นบ่ เขาสิมีดอกสีขาวพร้อมเดะ ขาวขาวชมพูชมพูน่ะ แต่อันพันธุ์นี้สิเป็นสีม่วงเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งดูน่ะ สวยสวยเบิ่งแหน่ คันเดี๋ยวอีก อัน อันต้นที่ว่าต้นใหญ่ใหญ่น่ะ คันเขาบานเดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกมื้อหลังพี่น้อง เบิ่งสวยสวย ดอกไม้เกิดในป่าพี่น้อง เกิดเองตามธรรมชาตินี่ล่ะ เบิ่งดู เต็มเลยพี่น้องเอ้ย เป็นพุ่มๆพุ่มๆน่ะแม่นเบิดเลยเดะ คันแม่นเพิ่นออกม่วงๆเนาะ โอ้ย คือสิงามเนาะ มีแต่ป่าเห็ดข้อยเดะนี่ บ่มีผู้ใดรู้หม้องดอก มีแต่ข้อยมาเก็บผู้เดียวหม้องนี้ เบิ่ง กำลังตุ่มๆเต็มเลยพี่น้องจ๋า คันเพิ่นบานนี่สิงามงามเนาะ สะออนเดะ ทางนี้ก็แม่นนี่ จักเขาเอิ้นชื่ออิหยังดอกข้อยก็บ่รู้จักชื่อเนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเห็นมันงามก็เลย มาเก็บมาถ่ายวิดีโอให้เบิ่งเนาะพี่น้อง นี่ แม่นเบิดเด้อนี่พี่น้อง ก็พากันมาย่างออกกำลังกายเนาะอยู่บ้านหลายก็เบื่อพี่น้องจ๋า มาหัดขับรถพร้อม หนูเป็นคนขับรถมามื้อนี้ ทั้งไปทั้งกลับเลยช่วงนี้ ไปใช้เบิ่งหม้องอื่นทางอื่นต่อพี่น้องจ๋าไปกัน อันนี้ก็เป็นต้นแฮเธอร์เด้อพี่น้องเด้อนี่อันที่เกิดตามข้างทางน่ะ คันแม่นอันหน้าที่แบบว่าเขาออกดอกอะเนาะ ตรงนี้ก็สิเป็นสีชมพูแบบ เออบ่แม่นสีชมพู สิออกแบบบานเย็นบานเย็นนะแม่พี่น้อง ข้างทางนี่ แม่นเบิดหม้องนี้นี่ ต้นเขาสิเป็นดอกสีบานเย็นงามงามเด้อพี่น้อง คันเขามีดอกเดี๋ยวข้อยสิมาพาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง นี่ บรรยากาศป่า บ่แม่นเพิ่นก็กำลังสิออกดอกบ่นี่ นี่ ไปใส่เบิ่งใกล้ๆเด้อ ทรงคือใกล้สิออกดอกแล้วล่ะพี่น้อง เบิ่งดู คันแม่นอันข้อยจำได้เวลาอัน หน้าเก็บเห็ดน่ะแหม เพิ่นสิเป็นดอกอันสีบานเย็นบานเย็นพี่น้อง คันข้อยได้มาเก็บเห็ดเดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อ เพิ่นสิเป็นสีบานเย็นสวยสวยพี่น้องนี่ นี่ก็เป็นหม้องคนเขามาย่างออกกำลังกายเนาะ ลางคนเขาก็ มาอัน พาม้ามาย่างน่ะแหม ขี่ม้า เออ เขาเอิ้นขี่ม้าเนาะ แล้วก็พาหมามาย่างจั่งซี้ คนอยู่นี่เขาเป็นจั่งซั้นพี่น้อง ความธรรมชาติเนาะเบิ่งแหน่ เขียวขจีเลยช่วงนี้ เจริญหูเจริญตา ไป ไปย่างเล่นนำกันพี่น้อง คิดฮอดเก็บเห็ดเด้ อยากมาเก็บเห็ดแล้วนี่ อยู่บ้านเบื่อสิตายพี่น้องจ้า เบิ่งบรรยากาศเนาะ เอาบรรยากาศเห็ด ป่าเห็ดมาให้เบิ่งกันก่อนพี่น้อง บ่มีเห็ดให้เก็บให้เบิ่งพี่น้อง มาย่างฟังเสียงนกเสียงกาเนาะ เบิ่งแหน่ ได้ยินบ่ คุณสามี